คุณณัฐวุฒิจากพะเยาค่ะ สวัสดีค่ะ คุณณัฐวุฒิคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ โดนยึดบ้านเหรอคะคุณณัฐวุฒิ
มาฮะคือลูกมันไปซื้อมอเตอร์ไซค์ทีนี้มันเอาไปจำจำนำหลุด แล้วมันไม่ยอมจ่ายทางร้านนะร้านเขา
อืม
ฟ้องศาล แล้วมัน ฟ้องศาลเสร็จแล้วเขาเขาจะเอาสามหมื่นทีนี้ ให้จ่ายเดือนละห้าร้อยบาทมันก็ไม่ยอมจ่ายเป็นปีมาแล้ว ทีนี้
อืม
ตอนนี้บังคับคดีเขามา เขามาเอาใบมาแปะที่หน้าบ้านเนี่ยเขาจะยึดบ้านยึดที่ดินแล้วก็จะเอาไปขายทอดตลาด แล้วผมเป็นคนค้ำประกันเขา จะให้ผมทำยังไงเนี่ย ถ้าผมจ่ายให้ทางร้านเขาเขาจะ
ก็
เขาจะทำได้ไหมครับ
ได้พี่ไปจ่ายเลยจ่ายแทนลูกเลยไปจ่ายเองเลยเขาก็ไม่ยึดทรัพย์เอาเขาต้องการเงินอย่างเดียว
ครับ
ไปจ่ายเลยติดต่อ
เออ เราเราบังคับคดีนี่
ไปไปติดต่ออะ
แล้วบังคับคดีนี่เขายกเลิกเลยฮะ
ก็จะต้องถอน
ไม่ต้องติดต่อเนาะ
ต้องถอนครับติดต่อ
ครับ
เอ่อไปติดต่อที่บังคับคดีบังคับคดีก็จะเชิญเจ้าหนี้มาคุยกันแล้วก็มารับเงินพร้อมดอกเบี้ยไปเสร็จแล้วเราก็ต้องเสียเงินค่า ถอนอายัด นะครับก็ขึ้นอยู่กับ จำนวนหนี้หนี้ไม่เยอะก็ค่าอายัดก็ไม่กี่ตังค์อ่ะ ไปได้เลยครับลุงใช่ครับไม่งั้นก็เอาไปขายทอดตลาด
ครับ เขาผมเป็นคนค้ำประกันนะ
ใช่เขาฟ้องคนค้ำเลยก็พ่ออะเป็นพ่อใช่ไหมเป็นพ่อใช่ไหม
ให้ถ้าถ้าผมส่งถ้าผมส่งต่อ ครับเป็นพ่อกัน
ลุงเป็นพ่อใช่ไหม เอออย่าเรียกว่าคนค้ำ
เป็นพ่อ
<laughs> ฟ้องพ่อเลยแหละ
ครับ
เออไปติดต่อติดต่อบังคับคดี
แล้วแล้วเขาจะมายึดที่บ้านนี่ถ้าผมส่งต่อนี่เขาเขาจะมายึดที่บ้าน
ครับใช่ครับ
ถ้าผม ฮะถ้าผมส่งต่อนี่เขาเขายกเลิกมายึดที่บ้านเนาะ
ไม่ยึดครับลุงครับ
ครับ
ก็เงินเงินเท่าไหร่ล่ะกี่หมื่นน่ะเขาฟ้องมาเท่าไหร่
ตอนนั้นฟ้องศาลนี่เขาผมได้ยินว่าสามหมื่นนี่นะเขาจะเอาเดือนละห้าร้อยบาทเขาเขาจะเอาเดือนละห้าร้อยบาท
สาม สามลุงครับ
ครับ
คุณลุงคุณลุงคุณฟังลุงฟังผมนะทีนี้นะทีนี้ฟังนะการฟังจะได้สตินะถ้าถ้าถามด้วยฟังด้วยฟังด้วยถามลุงก็จะไม่รู้ว่าผมพูดอะไรนะทีนี้เข้าสู่กระบวนการฟังนะครับลุง
ครับ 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 ครับครับผม ครับ
เอ่อ ผมอธิบายอย่างนี้นะครับให้ลุงแล้วก็คุณผู้ชมได้ทราบว่า ถ้าเราไปค้ำประกันเขาและเขาไม่จ่ายเขาก็จะฟ้องคนค้ำคนกู้คนค้ำและคนกู้คนซื้อเนี่ยมันไม่มีตังค์อยู่แล้วมันถึงไม่จ่าย
ครับ อืม ครับ
อืม
พอไม่มีเขาก็ต้องเอาจากเอาจากคนค้ำซึ่งคนค้ำน่ะหลักทรัพย์มีอยู่แล้วเขาจึงเอาเป็นคนค้ำ
อืม
ค่ะ
นะเอาเขาก็ฟ้องเอาคนจากคนค้ำ ทีนี้ฟ้องจากคนค้ำมาเรียกคนค้ำคนค้ำก็ไม่รู้ว่าจะเจอแบบนี้
อืม
พอไม่รู้เจอแบบนี้ปั๊บก็ก็ไม่จ่ายไม่จ่ายก็ก็ฟ้องศาลศาลตัดสินขึ้นมาปั๊บบอกว่าอ้าวเขาก็คำพิพากษาก็สั่งให้ไปจ่ายเสียภายในกี่วันถ้าไม่จ่ายอีกเขาก็จะยื่นเรื่องบังคับคดี
ค่ะ
ขอคำบังคับก็ยึดทรัพย์ไปขายซึ่งอันนี้เขาแจ้งให้จ่ายแล้วไม่จ่ายอีก
อืม ค่ะ
วันละห้าเดือนละห้าร้อยก็ยังไม่จ่าย
ค่ะ
ไม่จ่ายไม่จ่ายก็เลยมาปิดบ้านปิดหมายหน้าบ้านคนค้ำปิดบ้านลุงที่ลุงเดือดร้อนเลยทีนี้จะเจอยึดทรัพย์เดือดร้อนก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้ก็ไม่เดือดร้อน
ครับ
แต่อันนี้จะโดนยึด
นะหรือเดือดร้อนก็ไม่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 ได้ไปทำอะไร
อืม
พอทีนี้พอโดนหมายมาแปะว่าเขาขายนะ ทีนี้ก็เดือดร้อนลุงก็ต้องวิ่งไปที่กรมบังคับคดีไปที่บังคับคดีจังหวัดพะเยานะลุงนะ
ครับ
อ่าวันจันทร์ไปติดต่อเขานะครับไปแจ้งให้บังคับคดีได้ทราบว่าเราพร้อมจะเอาเงินมาชำระนะครับชำระเต็มจำนวน
ผม
ค่ะ
หรือจะขอเจรจากับ เจ้าหนี้ แล้วก็ขอผ่อนเดือนละเท่าไหร่ถ้าเขายอมเขาจะไม่ขายแต่ถ้าเขาไม่ยอมเขาก็ยึดไปขายเหมือนเดิม
ครับ
ลุงจะไปมือเปล่าไม่ได้แปลว่าลุงต้องมีเงินใส่กระเป๋าไปพร้อมที่จะจ่ายเขาสักจำนวนหนึ่งก่อน นะครับให้เขายอมที่จะที่เหลือก็คือผ่อนแต่ถ้าลุงจ่ายทีเดียวปั๊บเรียบร้อยจบ
ครับ
อืม
แต่ถ้าลุงบอกว่าลุงไม่มีอ่ะขอผ่อนขอผ่อนชำระก็ต้องให้เขายอมรับเงื่อนไขถ้าเขาไม่รับเขาก็ขายเหมือนกัน
อืม แล้วแล้วถ้าผมเอ็นแล้ว
เข้าใจแล้วนะ
ให้ผมไปคุยที่ร้านก่อนได้ไหมครับ
คุยที่ร้านก็ได้ครับแต่ที่สุดแล้วต้องไปที่บังคับคดีอยู่ดีครับเพราะมันต้องถอนอายัดด้วยครับถอนขัดบังคับครับ
อ๋อ
ใช่ไปที่บังคับคดีดีกว่าลุงไปเถอะครับ
ครับ ครับ
หรือลุงจะไปที่นี้ก่อนไปที่มันไม่ใช่ร้านน่ะสิ
ครับ
ใครฟ้องลุงอ่ะถ้าลุงรู้ว่าใครเป็นโจทก์ก็ไปคุยกับเขาก่อนแล้วก็ตกลงกันปั๊บตกลงปั๊บก็นัดหมายไปคุยกันที่บังคับคดีแล้วก็ตกลงกันตามนั้น
ครับ
ได้ยังผ่อนชำระได้เขาจะไม่ยึดหรอกเขาต้องการเงิน นะ
ครับ ครับ
เพราะว่าคนเจ้าหนี้เนี่ยเขาไม่ได้ได้ที่ลุงไม่ได้บ้านลุงเขาเอาไปขายทอดตลาดเขาเอาเงินเพราะงั้นถ้าลุงจะเอาเงินไปให้เขาเขาก็ยอมอยู่แล้วล่ะครับลุงครับ
ครับ
เข้าใจแล้วนะครับลุงครับไปติดต่อบังคับคดีโดยเร็วนะเพราะว่าดอกเบี้ยมันจะขึ้นไปจนถึงวันสุดท้ายที่จ่ายชำระหมดนั่นแหละครับลุง
ครับผม ครับ
สวัสดีครับ
ผมมันตั้งแต่วันตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
อืมใช่ครับลุงครับ
เขาบังคับคดีเขามาแปะเอามาแปะหน้าบ้าน
อ่ารีบไปติดต่อเสียวันจันทร์นี้รีบไปนะเหมือนเดี๋ยวเขาขายเลยนะลุง
ครับผมขอบคุณนะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับลุงครับ